สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้องสิงห์บุรี 46 นะครับ ก็ มีพระมาให้ชมนะครับ วันนี้เป็นพระ ของหลวงพ่อแพนะครับ ก็มีมาทั้งหมด 4 องค์นะครับ ก็เป็นพระ ฐานสิงห์นะครับ คู่นี้แล้วก็ พระ ปิดตาครับ รุ่นแรกครับ เนื้อลายเสือนะครับ แล้วก็เนื้อลายสายรุ้งแพ5,000นะครับ ก็ ชม ก่อนจะชมคลิปนะครับ ผมฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็พอดีวันนี้คลิปนี้ได้มาเท่านี้นะครับ เลยเอามารีวิวให้ชมครับ ก็เป็น พระฐานสิงห์ครับ สวยๆครับ ความคมตึงของฐานครับ ฐานสิงห์ทั้ง3ชั้นเห็นไหมครับ ค่อนข้าง มิติพระนะครับ มีมิตินะครับ ด้านหลังก็เป็น รูปเหมือนครึ่งองค์นะครับ ของหลวงพ่อแพรนะครับ ใบหู ดวงตา จมูก ปากนะครับ มีมิติครับ เห็นไหมครับ ก็ขอบ ด้านข้างต้องมีเส้นวิ่งแบบนี้ครับ เส้นขอบตัดนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ นี่เห็นไหมครับ จะเห็น มีเส้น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 นี่ครับ วิ่งเป็นเส้น แนวเดียวกันนะครับ ผู้กันผมหายไปไหนเนี่ยสักครู่นะครับ นี่ครับ นี่เส้นนี้ครับ นี่ เห็นนะครับ เส้นบล็อกเดียวกันนะครับ นี่ก็เส้นเดียวกันนะครับ ก็จะมีรอยจุกอุดอยู่ด้านบนนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ปี2515ต้องมีแบบนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ วิธีดูนะครับ หลายๆท่านก็น่าที่ติดตามอยู่ก่อนหน้านี้ก็น่าจะ ดูเป็นกันแล้วล่ะครับ เพราะว่าผมทำคลิปสอนไปหลายๆคลิปแล้วครับ วันนี้ก็พอ มีมาใหม่ก็เอามาทบทวนความรู้กันครับ มาดูตีกล้องเราดูรายละเอียดด้านในกันดีกว่าครับ น่าจะใกล้ไปครับ ฮึบ โบะเชะสวยงามครับ นี่เห็นไหมครับ มีชิ้นทองนะครับ ในเนื้อพระนะครับ ฝังแน่น อยู่บริเวณนี้ครับ ตรงเศียรนะครับ ด้านขวานะครับ บริเวณ เรียกว่า ร่องหูก็ได้ครับ นี่ บางองค์จะมีเกศาติดนะครับ แต่ส่วนองค์นี้ผมยังไม่เห็นนะครับ นี่ ชอบอยู่บริเวณใบหน้าด้านหลังนะครับ เกศา เนี่ยพระนี่ครับ พยายามดู ความคมครับ ใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อนะครับ มี จมูกที่คม เห็นปากไหมครับ สองชั้นมีมิตินะครับ แล้วก็ใบหูนี่ครับ คมชัดนะครับ สังกติ พวกนี้ครับ นี่ ดูแนวนอนแบบนี้นี่ ขึ้นเป็นแท่งนะครับ ลองมาดูอีกองค์นะครับ นี่ เส้นขอบนะครับ เส้นขอบซุ้มนี่สำคัญนะครับ มีทั้งสองข้างนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็มีจุดนี่ครับ ใต้ขาสิงห์ครับ ตรงกลางกล้องนะครับ นี่สองข้าง ก็มีจุด ใต้เข่าซ้ายนะครับ คมๆแบบนี้ ดูลายกระหนก บนฐานสิงห์ ใต้ฐานสิงห์สิครับ ฐานสิงห์ ฐานสิงห์ บ้านผมก็จะเนอประมาณนี้ครับ คนสิงห์บุรีครับ นี่ องค์นี้นี่ ชิ้นทองมาอยู่ตรงนี้ครับ ส่วนพระของหลวงพ่อเนี่ยครับ หลวงพ่อแพรนะครับ ฐานสิงห์ปี2515เนี่ย องค์ไหนนี่มีเกศาเยอะ มีชิ้นทองเยอะนี่จะ limited มากเลยนะครับ เนี่ยดูใบหูสิครับ เห็นไหมครับ เวลาหยิบมาต้องจับนี่ครับ กล้องส่องหน้าก่อนเลยครับ เวลาพระอยู่ในเลี่ยมครับ ดูใบหน้าให้ มีมิติแบบนี้ครับ นี่ร่องยันต้องคมๆ ตีกล้องนานไปหน่อยครับ เพื่อนๆสมาชิกอาจจะ เวียนหัวได้ มาดูองค์ต่อไปนี่ปิดตารุ่นแรกครับ นิ้วติดชัดนะครับ สวยเดิม แท้ดูง่ายครับ ไม่ต้องส่องกล้องครับ เวลา ตีกล้องก็นี่เลยครับ ดูนิ้วก่อน นิ้วครบสวยคมชัดนะครับ ลายเสือคาดแบบนี้เป็นธรรมชาติครับสะดือนะครับ แล้วก็ดูครับเท้าสองข้างนะครับคมๆแบบนี้ครับ เป็นฐานด้านล่างครับ มีเส้น อยู่หนึ่งเส้นนี่แบบนี้นี่ แล้วก็ขอบด้านข้างนี่ครับ จะมีเส้น วิ่งนะครับ เห็นไหมครับ นี่ แทบรอบองค์พระนะครับ ด้านหลังก็ ดูร่องนะครับ มี ขอบของบล็อกนะครับ พวกนี้ นี่เห็นไหมครับ ร่องน้ำแบบนี้ ไม่รู้เรียกอะไรเรียกร่องน้ำแล้วกันนะครับผม ดูพระง่ายๆสไตล์ต้องสิงห์บุรีนะครับ ไม่เหมือนใครแล้วก็ อาจจะซ้ำใครไม่มีใครเหมือนผมก็เอาเป็นสไตล์ของเราเองเลยดีกว่าครับ ไม่พาดพิงถึงใครครับ ก็ใครที่ชอบก็กดติดตามนะครับ ใครที่ ยังไม่ชอบก็ดูผมไปเรื่อยๆครับ แล้วค่อยกดติดตามครับ นี่ก็มี ข้างขอบข้างๆก็มี ตัวตัดแบบนี้ครับ นี่ก็มีตัวตัดแบบนี้ครับ ด้านล่างก็นี่ ด้านบนก็นี่นะครับ มี เส้นเนี่ยพวกนี้ครับ บังคับพิมพ์นะครับ เป็นบล็อก ใบหู นี่ครับ พระแท้ดูง่ายครับ พี่เจอแบบนี้นี่ แทบไม่ต้องใช้กล้องส่องครับ นี่ครับ แพร 5,000 เนื้อลายครับ เก๋ดีนะครับ เก๋สวยกว่าของแท้ครับตอนนี้ ก็ เป็นพระแพร 5,000 ปี 2534นะครับ ก็วิธีดูก็จับพระขึ้นมา ดูเศียรโตๆครับ ฐาน แล้วก็ซุ้มเต็มๆแบบนี้ครับ ขอบคีบปิ้นด้านบนครับ ดูต้องมี ด้านหลัง ดูมิติพระเห็นไหมครับ เนี่ยดูแค่นี้ก็ดูนะครับ ใบหู ตา จมูก ปากนะครับ เห็นร่องปากหลวงพ่อนะครับ นี่ ซูมเข้าไปหน่อย ฮึบ นี่เห็นไหมครับ ขนาดปี34นี่ครับ มิติพระก็ยังมีครับนี่จะมีขีดหนึ่งขีดอยู่ บริเวณนี้ นี่หนึ่งขีดนะครับแล้วก็มีจุดนี่หนึ่งจุดจุดตรงนี้ ด้านล่างก็จะเห็นรอยเสียบตะกรุดนะครับ ไปตีกล้องกันหน่อย ผิวตึงเป๊ะครับไม่มีลานครับองค์นี้ เนื้อลายครับ เรียกว่าลายสายลุ้งนะครับ สวยทั้งองค์ครับ นี่ครับแคปไปเลยครับแคปเก็บไปดูครับนี่ หน้าหลวงพ่อต้องชัดๆแบบนี้ครับ ของเก๊มันจะสวยเกินไปหน่อยครับ คำว่าแพรนะครับคำว่าห้านะครับ มันจะเป็นเหลี่ยมคมๆแบบนี้ครับมันจะไม่ มนกลมจำฟอนต์หนังสือที่ดีครับ ก็ดูรายละเอียดที่ผมเคยบอกครับนี่ขอบด้านข้างนะหนึ่งขีด ปึ้งหนึ่งขีดนี่ครับเห็นไหมครับ ขีดหนึ่งขีดนี่กลางกล้อง อยู่บริเวณนี้ ก็หนึ่งจุดนะครับ เห็นไหมครับนี่ อันนี้เห็นง่ายกว่า นี่ กลางกล้องหนึ่งจุด ก็ด้านล่างครับ มีร่องรอยของตะกรุดนะครับ อันนี้ตะกรุดข้างบนก็มีครับเป็นตะกรุดทองคำ น่าจะมีประโยชน์กับสมาชิกทุกๆท่านนะครับวันนี้มา4องค์ ก็ใครอยากให้ผมรีวิว อะไรรุ่นไหนครับก็คอมเมนต์ มาบอกกันได้ครับหรือมีข้อสงสัยผมก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ และรับเช่านะครับพระหลวงพ่อแพรนะครับและพระเกจิทั่วไปครับ โดยเฉพาะเนื้อทองคำของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ และก็พระ บูชาครับของวัดพิกุลทองครับขอเป็นปีลึกๆนะครับ1กว่า2 4กว่าๆนะครับพวกนี้ครับ ก็ ลองค้นดูนะครับ บนหิ้งพระตู้พระ พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกท่านใดครับทั้งเก่าและใหม่ครับ อาจจะมีอยู่นะครับ ผมก็ยินดีให้คำปรึกษาครับผมจะ ทิ้งคลิปทิ้ง ลิงก์ครับ ในการติดต่อครับ ไว้ที่คำอธิบายครับ ก็เดี๋ยวยังไง พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลานะครับสวัสดีครับ